Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Books หรือเป็นรายการที่ผมจะเอาหนังสือที่ผมเขียนมารีวิวให้ฟังอย่างละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือไม่กี่เล่มแล้วนะครับ น่าจะ สอง เล่มสุดท้ายเนาะ เล่มใหม่กำลังจะออกแต่ไม่แน่ใจว่าจะจะจะหมดสต็อกก่อนหรือเปล่า ถ้าหมดสต็อกก่อนก็อาจจะต้องปิดซีซั่นไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันใหม่นะครับ วันนี้จะมาถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Personal OKR นะครับถ้าเป็นชื่อไทยเนี่ยก็คือชีวิตจะสำเร็จตามเป้าหมายถ้าวัดผลได้เป็นระบบนะ เล่าที่มาที่ไปของหนังสือนะครับว่าเออมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับตอนก่อนโควิดเนี่ยผมก็จัดเวิร์กช็อปนะเป็นเวิร์กช็อปที่จะพูดถึงการใช้ OKR เพื่อที่จะมาพัฒนาชีวิตเรา แทนที่จะเป็นเรื่องของ OKR ในที่ทำงานนะครับก็ตอนนั้นเนี่ยทาง สำนักพิมพ์อมรินทร์ How to เนี่ยก็มีมีท่านหนึ่งนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาฟังผมในเวิร์กช็อปนั้น แล้วก็เกิดไอเดียว่าเออมันน่าจะดีนะ ถ้าอาจารย์เขียนมาเป็นหนังสือ เพราะว่าเวิร์กช็อปเราก็ไม่ได้จัดกันบ่อยๆเนาะ ก็ก็เลยผมก็เลย buy idea นะครับ ผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยคิดว่าอ้าวโอเค เราเคยเขียนหนังสือเล่มก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของการใช้ OKR ในในองค์กรมาแล้ว จริงๆ ก่อนหน้านั้นมันก็มีครึ่งนึงเป็นเรื่องของ OKR ในองค์กรกับอีกครึ่งนึงคือ OKR ในชีวิตประจำวัน แต่ว่ามันไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเนาะ ก็เลยรับเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่ผมเขียนรวดเดียวเป็นอีกเล่มนึงนะครับที่ไม่ได้ใช้เวลานานนะครับ ปกติเนี่ยหนังสือผมเนี่ยหลายๆเล่มเนี่ยจะเป็นเล่มเหมือนกับทยอยเขียนทีละบทความทีละบทความไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันหมด แล้วก็เขียนออกมาเป็นเป็นเรื่องเดียวกัน พอเขียนเสร็จปุ๊บก็ตีพิมพ์นะครับก็ออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ อันนี้เป็นที่มาที่ไปเนาะก็ต้องขอบคุณทางสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ด้วยนะครับที่ให้โอกาสนะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณคนอ่านด้วยนะครับ ก็เป็นอีกเล่มนึงที่ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ก็เริ่มต้นเนาะหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ผมเปิดมาด้วยบทที่บอกว่าทำไมต้องอ่านเนาะ ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเนี่ยเราเรามีการตั้งเป้าหมายกันเต็มไปหมด แต่ว่าเราก็มักจะล้มเหลวนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปเจอ framework ที่ชื่อว่า OKR นะครับย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result เนี่ย ที่ Google ใช้นะส่วนตัวผมเนี่ยเป็นเป็นคนที่เวลาเห็นอะไรที่ มันใช้แล้ว work ในองค์กรเนี่ยผมก็มักจะ คิดว่ามันน่าจะเอามาใช้กับชีวิตเราได้นะเราคิดว่าชีวิตเราเนี่ยมันเป็นเหมือนบริษัทก็ได้เหมือนองค์กรองค์กรหนึ่งที่มีพนักงานคนเดียว มี ซี อี โอ คนเดียวก็คือตัวเราเองนะครับเรากำหนดทิศทางของชีวิตเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า framework เนี้ยใช้กับคนเป็นแสนที่ Google ยังใช้ได้เลยแล้วคนคนเดียวทำไมจะใช้ไม่ได้นะครับ คิดแล้วเนี่ยผมก็มักจะทำเพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอก concept ผมคือถ้าทำแล้วมันล้มเหลวมันไม่ได้ทำให้ตัวเองหรือคนอื่นเดือดร้อนเนี่ย จะจะไม่ทำทำไมล่ะครับใช่ไหมก็เริ่มทำไปสิอย่างมากก็แค่เลิกไงนะครับก็เริ่มทำคราวนี้ ผมเป็นคนได้มีโอกาสได้ได้ได้ทดลองทำแล้วผลปรากฏว่ามันมันทำสำเร็จ คำว่าสำเร็จผมเนี่ยไม่ได้แปลว่าผมจะต้อง ทำได้ตามเป้าหมายตาม OKR ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมมั่นใจเลยว่าถ้าผมไม่เขียน OKR ในชีวิตผมเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ไปทำได้ถึงขนาดนั้น จริงๆถ้าเกิดท่านฟังรายการ OKR Weekly เนี่ยปัจจุบันท่านก็ยังเห็นว่าผมก็ยังทำอยู่นะ คือคือไม่ได้พูดอย่างเดียวแต่ตัวเองไม่ได้ทำนะก็ก็ยังทำอยู่ คืออันที่ผมประทับใจนะคือการใช้ OKR เรื่องน้ำหนัก ผมเป็นคนที่ไม่ คือตั้งใจอยากลดน้ำหนักมาตั้งนานนานเป็น สิบ สิบ ปีอะ แต่ทำไม่ค่อยได้ครับ แต่พอมันก็แปลกอย่างนะพอมาใช้ OKR แล้วตาม track เนี่ยปีนั้นลดลดน้ำหนักได้สิบสองกิโลกรัม ถือว่าเยอะมากนะเยอะกว่าที่ตัวเองคิดคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าห้ากิโลก็หรูแล้วแต่ว่าตั้งเป้าไว้ผมจำได้ว่าตั้งไปเป้าตั้งเป้าไว้สิบกิโลมั้ง ก็พอได้มาสิบสองกิโลก็เลยโอ้โหมันมันเจ๋งเนาะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทุกอันนะที่ผมทำได้ตามเป้านะเรื่องวิ่งเนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยก่อนทำ OKR เนี่ยวิ่งสามกิโลก็ก็หอบเลยต้องเรียกแบบนั้นนะแล้วไม่เคยวิ่งได้ติดต่อกันนะแต่ปีที่ผมตั้ง OKR ส่วนบุคคลเนี่ยผมวิ่งได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งหนังสือนะ หนังสือเนี่ยผมเป็นคนชอบอ่านนะแต่ตอนตอนนั้นก็อ่านมั่งไม่อ่านมั่งอิเล็กเคขะไปเรื่อยเนาะแต่พอตั้งเป้าบอกว่าเฮ้ยอยากทำ OKR เนี่ย ก็อ่านได้ปีเป็นร้อยเล่มเลย ก็ ผมผมอย่างที่ผมบอกนะมันไม่ได้แปลว่าตั้งเป้าแล้วมันจะได้เสมอแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ตั้งเนี่ยมันมันได้น้อยกว่าตั้งแน่นอนแม้กระทั่งทำพอดแคสต์อะ เราตอนแรกไม่ได้ตั้งอะไรอะก็ ทำไปเล่นๆเรื่อยๆแต่พอเราใส่ไป OKR เนี่ยมันมีวินัยขึ้นครับ มันทำให้คนมีมีคนมาติดตามคนมาฟังเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าผมทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ดินะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานี่เป็นที่มาที่ไป บทถัดมาเนี่ยผมพูดถึง OKR คืออะไรนะครับถ้าท่านฟัง Nopadol's Story ก็ฟังจนเบื่อแล้วล่ะผมสรุปสั้นๆกันแล้วกันนะครับมันคือตัวย่อมาจากว่า Objective and Key Result แล้วมันก็เป็น framework ที่ Google เนี่ยเอามาใช้ในการตั้งเป้าที่ท้าทายนะครับแล้วก็โฟกัส ก็สามารถเอามาใช้กับชีวิตได้ คราวนี้ผมผมเริ่มต้นบทนี้เนี่ยด้วยการตั้งคำถามว่า เออ รู้ไหมว่าทำไมเรามักจะล้มเหลวในการตั้งเป้า เพราะว่าเดี๋ยวเราทำ OKR เนี่ยเราจะได้ตระหนักรู้ว่า OKR มันจะมาช่วยเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับ สาเหตุที่หนึ่งที่ผมสรุปเนี่ยคือบางทีเนี่ยเราตั้งเป้าเยอะไปครับ หลายคนเวลาทำ New Year Resolution นะ New Year Resolution นั่นคือตั้งเป้าตอนต้นปีเป็นความตั้งใจตอนต้นปีเนี่ย เราตั้งไปที ยี่สิบ เรื่องอะไรเงี้ย พอมันตั้งเยอะเนี่ยปัญหามันอย่างแรกเลยนะ มันจำไม่ได้ครับ พอตั้งไว้เต็มไปหมดแล้วก็ลืมครับ เดือนแรกๆอาจจะฟิตทำนู่นทำนี่เต็มไปหมด แต่ต่อมามันก็ชักซาซาไปมันก็ชักลืมลืมอ่ะนะครับ ประเด็นคือมันบางทีมันอาจจะไม่ลืมก็ได้นะบางคนบอกอาจารย์ไม่ได้ลืมหรอกจดไว้แต่ไม่มีเวลาทำก็จริงครับ เพราะว่าเวลาเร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 าเข้มงวดกับตัวเองเยอะเกินไป เราตั้งเป้าเราอยากได้นู่นได้นี่เต็มไปหมดเนี่ยยี่สิบ เรื่องเนี่ยใหม่ๆก็ทำได้ครับโอ้โหทุกวันวันละ ยี่สิบ เรื่อง แต่ว่าต่อมาเราก็จะเริ่มซาซาเริ่มแบบมันไม่ไหวไงยี่สิบ เรื่องจะเวลาไหนที่ไหนมาทำจริงไหมเราก็เริ่มเลือกไอ้เรื่องที่เราคิดว่าทำง่ายก่อนไอ้เรื่องที่ทำยากก็เอาไว้ก่อน แล้วก็บอกกับตัวเองว่าไม่มีเวลา แต่บางทีเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้สำคัญมากนัก ในขณะที่สิ่งที่เราไปทำก็อาจจะไม่ได้เป็นเป้าที่สำเร็จแล้วจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากนักอ่ะคือมันไม่ค่อยสำคัญ ไปทำอันที่ไม่สำคัญอันที่สำคัญบอกไม่มีเวลาทำกลับมาที่ OKR นะผมคิดว่า OKR ตอบโจทย์เรื่องนี้เพราะว่า OKR สอนให้เราตั้งเป้าน้อย ผมผมเวลาผมไปบรรยายหรือว่าผมไปเล่าเรื่อง Personal OKR เนี่ยผมบอกเลยนะว่า หนึ่ง O ไม่ควรมีเกิน สาม เค อาร์ แล้วเราไม่ควรมีเกิน สาม O ด้วย คือไม่ควรมี Objective เกิน สาม ข้อ แต่ละข้อไม่ควรมี Key Result เกิน สาม สาม อัน แล้วจริงๆไม่ต้องใช้โควต้าให้หมดนะครับ มี O ตัวเดียว เค อาร์ ตัวเดียวก็ได้นะครับ การตั้งเป้าที่มันโฟกัสเนี่ยมันทำให้โอกาสที่เราจะทำเรื่องนั้นสำเร็จเนี่ยจะสูง แล้วมันเป็นการเลือกด้วยนะครับ แปลว่าอุ้ยอย่างนี้แปลว่าเราทำยี่สิบข้อไม่ได้ก็จริงครับ เราก็ควรจะเลือกทำเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญสุดๆจริงๆ นั่นคือ OKR ปัญหาข้อที่สองที่คนทำแล้วไม่สำเร็จเนี่ย บางคนบอกอาจารย์ ผมก็ตั้งไม่เยอะนะ แต่มันทำไม่ได้สักที ปัญหาข้อนี้มันเกิดจากการที่เราตั้งเป้าหมายโดยไม่รู้ว่าตั้งไปทำไม อันนี้ผมเจอบ่อยเหมือนกันนะครับ หลายคนบ่นกับผมบอกอาจารย์ ผมอ่านหนังสือไม่ไม่ไม่เห็นได้เหมือนที่อาจารย์อ่านเลย ประเด็นคือท่านไปก๊อปเป้าผมไม่ใช้ไง จริงๆ ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ท่านอยากทำมันไม่ได้เป็นเป็นเป้าหมายของท่านจริงๆเนี่ย ท่านก๊อปก๊อป OKR ผมไปทำตามเนี่ย มันก็ไม่ work สำหรับตัวท่านหรอกครับ ไม่ใช่ว่าผมห่วงนะ เพราะถ้าเกิดห่วงเนี่ยผมคงไม่มาเล่า Personal OKR ให้ผมให้ให้ทุกท่านฟังทุกวันพุธหรอก ได้เลยถ้าอยากก๊อปก๊อปได้เลย แต่ผมจะบอกว่าอย่าก๊อปเลยครับ เพราะว่าอะไรไหมท่าน Copy ไปเนี่ยมันจะเป็น OKR ที่ตอบโจทย์ผม แต่มันไม่ตอบโจทย์ท่าน ท่านจะไปอ่านทำไมเยอะแยะขนาดนั้นครับ ในเมื่อท่านไม่ได้ชอบการอ่านขนาดนั้น แล้วมันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์สำหรับท่านขนาดนั้น ผมผมเชียร์ครับ ผมอยากให้คนอ่านหนังสือ แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบปีละเป็นร้อยเล่มแบบผมไง ถามว่าแล้วผมจำเป็นไหม แต่ผมชอบไง ผมชอบมันเป็นตัวตนผมไง แล้วผมก็ใช้เอามาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดไง ท่านไม่ได้ใช้แบบนั้นไม่ใช่หรอ หรือหรือไม่ต้องอ่านหนังสือวิ่งเงี้ย ท่านมาก๊อปผมไปทำไมอะครับ ในเมื่อท่านไม่ชอบวิ่ง แต่ท่านสามารถที่จะเลือกออกกำลังกายได้โดยหลากหลายวิธีจริงป่ะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เราพยายามโฟกัสนะครับ แล้วเอาเฉพาะเป้าที่ท่านคิดว่ามันเป็นตัวตนของท่าน เป็นเรื่องที่สำคัญ อันที่สามครับ บางทีเราตั้งเราเลือกเราโฟกัส แล้วเราก็เอาที่มันเป็นตัวตนของเราแล้ว แต่เราไม่ได้ติดตามความก้าวหน้า ไอ้เรื่องนี้เป็นกันเยอะเลยฮะ หลายคนเนี่ยตั้งเป้าแล้วตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ลืม เชื่อไหมครับว่าถ้าเราไม่ track เนี่ย เราจะไม่ทำ เราจะลืมครับ บางคนบอกอาจารย์ถ้าเราไม่ได้ทำเลยเราจะ track ไหม track ครับ คือเวลา track เนี่ย track ก็คือการติดตามความก้าวหน้านะครับ เวลาเรา track เนี่ย มันจะเกิดผลลัพธ์อยู่สองอย่าง ผลลัพธ์อย่างแรกเนี่ย คือมันจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราก้าวหน้าไปแค่ไหนแล้ว การที่เรารู้เนี่ยมันเป็นกำลังใจนะครับ ผมวิ่งไปตอนนี้กี่กิโลแล้ว ถึงแม้ว่ามันยังไม่ได้ตามเป้าก็ตาม แต่มันจะรู้สึกดีว่า เออ เราก็ได้วิ่งได้เป็น สองถึงสามร้อย โลแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ย อ่านหนังสือไปเกือบ ห้าสิบหกสิบ เล่มแล้วนะ อะไรเงี้ย มันเห็นความก้าวหน้า มนุษย์เราเนี่ย เวลาทำอะไรแล้วเราเห็นความก้าวหน้าเนี่ย เราจะมีความสุข แต่ในทางกลับกันครับ นอกจากบางคนบอกถ้ามันไม่ก้าวหน้าเลยล่ะ มันเป็นศูนย์ ประโยชน์อันที่สองของการ track คือมันจะเกิดความตระหนักรู้หรือ awareness ครับ การตระหนักรู้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทัน เช่นเอาไม่ต้องอะไรเยอะนะ น้ำหนักผมเนี่ย ผมมั่นใจนะ ถ้าผมไม่ชั่งแล้วไม่ track น้ำหนักขึ้นเยอะกว่านี้แน่นอน หลายคนบ่นนะครับว่าช่วง work from home ล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยน้ำหนักขึ้นเป็น สิบ โลเลย ผมเข้าใจเลย เพราะว่ามันอยู่บ้านไง ผมก็เป็นอยู่บ้านเนี่ยมันกินอะไรได้สะดวกมาก ถ้าผมไปสอนหนังสือที่คณะเนี่ย มันไม่ใช่สอนไปกินไปได้ตลอดใช่ไหม คือ คือปัจจุบันสอนหน้าจอผมก็ไม่ได้สอนไปกินไปหรอกนะ เพราะผมเปิดกล้อง แต่ว่าพอสอนเสร็จเดินลงไปข้างล่างในของกินเพียบเลย แต่ถ้าอยู่คณะนี่มันไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นใช่ป่ะ บางทีก็หิวนะ แต่ว่าเฮ้ยยังขี้เกียจเดินไปโรงอาหารว่าไกล ก็ ก็ไม่ ไม่กิน ก็ไปกินทีตอนเที่ยงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา track น้ำหนักเนี่ย ผมจะรู้แล้ว เอ้ย มันเริ่มขึ้นแล้วนะ ถ้าใครฟัง OKR Weekly ของผมตลอดเนี่ย ก็จะพบว่าพอน้ำหนักขึ้นเนี่ย ผมจะเริ่มออกกำลังกาย เริ่ม เริ่มเข้มกว่าการกินมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้า track เนี่ย เราจะมีโอกาสได้ทำ ต่อให้น้ำหนักขึ้นเราก็จะหยุดยั้งมันทันนะครับ หรือว่าเรื่องอื่นๆก็ตามนะครับ อันที่สี่ครับ บางทีเราทำเป้าเนี่ยที่เราทำแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อย work เนี่ยเพราะว่าเราตั้งเป้าง่ายไปครับ พอง่ายไปเนี่ยเราก็เลยเอ่อจะเรียกว่าอะไรดีครับ สำเร็จเร็วสำเร็จเร็วแล้วก็เลยเหมือนหลอกตัวเองนะว่าเราทำได้ตามเป้าแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย มัน มันได้จริงครับ แต่มันเป็นเป้าที่ไม่ต้องตั้งก็ทำได้อะ อารมณ์แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งเป้าแบบนี้มันมันไม่ค่อยสำเร็จสำเร็จในแง่ถึง Impact กันนะครับ ผลกระทบมันไม่ค่อยเยอะ ก็ พยายามตั้งเป้าที่ท้าทาย ซึ่ง OKR มันเน้นอยู่แล้วเนาะเพราะนั้นทั้ง สี่ ข้อเนี่ย OKR ชอบเอามันมันช่วยยังไง เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนาะตั้งเป้าหมายมากเกินไป ผมก็บอกแล้ว OKR มันช่วยเราโฟกัส มันบอกแล้วห้ามตั้งห้ามห้ามตั้งเยอะ ข้อ สอง คือตั้งเป้าโดยไม่รู้ว่าตั้งไปทำไม OKR เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะ ก่อนที่จะเริ่มเนี่ย เราต้องรู้ตัวตนของเราก่อนว่าเราตั้งไปทำไม เอ่ออันที่ สาม คือไม่ได้ติดตามความก้าวหน้าใน OKR เนี่ยติดตามทุก week เลยนะ ทุกสัปดาห์เลย แล้วก็อันที่ สี่ คือเราตั้งเป้าง่ายไป OKR เราจะไม่ไม่เน้นการตั้งเป้าที่ถึงอยู่แล้วนะครับ ตั้งเป้าแต่ละข้อเนี่ยต้องมีความท้าทายนะครับ ผมเขียน เขาเอาหนังสือเนี่ยเขา quote คำขึ้นมาที่ผมเขียนนะ ผมเขียนไว้แบบนี้เขาบอกว่า เรื่องสำคัญมักยากนะเพราะยากก็ไม่อยากทำแต่เพื่อจะทำให้ตัวเองสบายใจว่าเราไม่ได้ขี้เกียจจึงพยายามหาอะไรเล็กๆน้อยๆทำทั้งที่สิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นเลย เป็นไหมครับ ผมเป็นนะ วันนี้ก็ยังเป็นนะ คือวันนี้โหพอเห็นกองข้อสอบแล้วแบบไม่อยากตรวจอะเหนื่อยอะ ก็เลยไปทำนู่นทำนี่เขียนบทโครงบทความจริงๆอ่ะไอ้ที่ควรทำมากที่สุดคือตรวจข้อสอบ นี่มาทำได้ตอนบ่าย เพราะอะไร เพราะว่าเราเหนื่อยก็พยายามไปเช็คอีเมลมั่งไปทำดูเหมือนจะทำงานให้เราสบายใจแต่จริงๆมันไม่ใช่เลย สิ่งที่เราควรทำคือหยุดงานพวกนั้น แล้วควรจะไปทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน แต่มนุษย์เราก็อย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้เขียนเนี่ยไม่ได้ไปสอนใครเตือนตัวเองด้วย ตัวเองก็ยังเป็นอยู่ แต่พยายามให้มันน้อยที่สุด มาครับ คราวนี้เวลาเราจะทำ OKR เนี่ย หลายคนกระโดดไปทำทันทีเลยอ่ะงั้น O อะไรดี เค อาร์ คืออะไรดี สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันเร็วเกินไป เอาทำไมอาจารย์พูดแบบนั้น เวลาอาจารย์ไปบรรยายในองค์กรเนี่ยอาจารย์ก็สอนเลยไม่ใช่เหรอว่าให้เขียน O เขียน เค อาร์ ใช่ครับ แต่ว่าองค์กรท่านเนี่ยท่านมี Mission Value Vision อะไรเรียบร้อยหมดแล้วไง คือท่านรู้ตัวตนของท่านอยู่แล้ว มันก็เลยพร้อมที่จะเขียน OKR ได้ทันที แต่ชีวิตเราส่วนใหญ่แล้วกันนะ เรายังไม่ค่อยมีสิ่งเหล่านั้น อ้าวทำไมอาจารย์ต้องไปยุ่งอะไรเรา นี่มันชีวิตเรา มันไม่ใช่องค์กรนะทำไมต้องมี Vision Value Vision อะไรพวกนั้นด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทีละอันนะครับ ผมก็จะบอกว่า เราเรามองว่าเราเป็นองค์กรสิครับ เพราะว่าตัวเราชีวิตเราก็เหมือนพนักงานหนึ่งคน องค์กรที่มี ซี อี โอ คนเดียวอะ เรากำลังนำพาชีวิตไปข้างหน้าใช่ไหมขนาดไปเที่ยวเนี่ยเรายังวางแผนเลยนะว่าเออเราจะไปไหนวันแรกวันที่สองวันที่สาม แล้วชีวิตเราทั้งชีวิตทำไมเราจะไม่วางแผนนะ แล้วเมื่อกี้จำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าตั้งเป้าแล้วไม่รู้จักตัวเอง ดังนั้นเราควรจะต้องรู้จักตัวเองก่อน วิธีการรู้จักตัวเองเนี่ยคือการพูดถึง สาม ตัวนี้ value vision mission ผมขอเริ่มต้นจาก value ก่อนเนาะ value เนี่ยมันแปลว่าคุณค่า คุณค่าคือคำตอบของคำถามที่ว่า what's important to us ก็คือถ้าในองค์กรนะ คืออะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดขององค์กรเรา เป็นสิ่งที่เราจะไม่ละเมิด เอา Google นะ Google บอกว่า หนึ่ง เน้นผู้ใช้แล้วทุกอย่างจะตามมาเอง สอง Google บอกว่าเราควรจะทำแค่สิ่งเดียวให้ดีมากๆ สาม เร็วดีกว่าช้า สี่ การใช้ระบบเสียงข้างมากกับเว็บไซต์นั้นได้ผล ระบบเสียงข้างมากก็คือเหมือนกับถ้าใครเข้าเว็บอันไหนเยอะ แสดงว่าเว็บนั้นดีอ่ะเขาบอกวิธีนี้ได้ผล ห้านะเราไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่บนโต๊ะเพื่อค้นหาคำตอบคือออกไปอยู่ที่ field ได้ หก เราสามารถหาเงินได้โดยไม่ต้องใช้วิธีการที่ชั่วร้าย คือการการการ make money ไม่จำเป็นต้องชั่วร้าย เจ็ด มีข้อมูลที่ใหม่ๆที่เรายังเข้าไม่ถึงเสมอ แปด ความต้องการข้อมูลไม่มีพรมแดน เก้า เราซีเรียสได้โดยที่ไม่ต้องใส่สูท เพราะนั้นคน Google ไม่ได้ใส่สูทผูกไทเนี่ย และ สิบ ดีมากก็ยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้แบบดีต่อไปเรื่อยๆเลย Google เป็นองค์กรใหญ่ value เขาก็เลยเยอะ คราวนี้ชีวิตเราอะเราจะตั้งไอ้แบบคล้ายๆแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงทำไมต้องตั้งเพราะว่าเราจะได้รู้จักตัวเรา การตั้งเป้ามันจะสอดคล้องกับความเป็นตัวเรานะครับ คราวนี้ผมก็นั่งคิดอยู่ตั้งนานนะ หนังสือเล่มเล่มก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวอะพัฒนาองค์กรและชีวิตด้วยแนวคิด OKR เนี่ย ก็พยายามคิดแล้วก็ออกมาเป็นประโยคเลยว่า value ของผมคืออะไร แต่ว่าผมมีโอกาสหลังจากนั้นนะหลังจากเขียนหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Your One Word แปลเป็นไทยมีนะครับ ผมรีวิวไว้แล้วด้วยนะครับหนึ่งคำที่เป็นคุณ คนเขียนคือคุณอีแวนคาร์ไมเคิลนะ ในหนังสือ Your One Word เนี่ยเขาบอกว่าให้เราหาคำหนึ่งคำให้เจอ คราวนี้ผมพยายามทำตามหนังสือเนี่ยผมก็พบว่าเออบางทีเนี่ยมันไม่ได้แค่คำเดียวในชีวิตเราอะหนังสือเล่มนั้นเขาเขาขอคำเดียว แต่ผมกลับเจอคำมากกว่าหนึ่ง ผมก็เลยเอามาปรับใช้ ผมบอกว่าขอเป็น สามคำแล้วกัน ขอเป็น สามคำนะคราวนี้วิธีการที่คุณคาร์ไมเคิลเนี่ยอีแวนคาร์ไมเคิลเขียนไว้ใน Your One Word เนี่ยผมชอบมาก ผมก็ refer ถึงเลยว่าผมก็ใช้วิธีการแบบนั้นเนาะคือเขาบอกว่าให้เรา list สิ่งที่เราชอบทำมากๆ คือคือแบบพูดชอบทำอะไรบ้างแล้วนึกถึงสิ่งเหล่านี้เลย list ออกมาเลยนะครับผมผมก็ list ทำตามเลย ตอนนั้นอ่านหนังสือเล่มนั้นก็ทำตามเลยนะ list ออกมาเนี่ยผมเจอว่าผมชอบอ่านหนังสือ ผมชอบทำวิจัย ผมชอบเขียนหนังสือ ผมชอบทำพอดแคสต์ ผมชอบออกกำลังกาย ผมชอบมีเวลากับครอบครัวและคนที่ผมรัก เขียนกี่กี่ข้อก็ได้เขียนไปเรื่อยๆฮะแต่เอาชอบมากๆนะไม่ใช่แบบว่าเออทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เอานะเอาแบบชอบแบบ แบบไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินด้วยนะคือชอบเพราะว่าชอบอ่ะเพราะแบบ จะเรียกว่าให้จ่ายเงินทำยังยังเอาอ่ะแบบนั้นเลยนะ พอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเขาให้หาคำร่วมของคำเหล่านั้นคือมันอ่านหนังสือทำวิจัยเขียนหนังสือทำพอดแคสต์ออกกำลังกายใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยมันมีคำอะไรที่แฝงอยู่ในนั้นอันนี้ไม่ง่ายนะครับ คิดอยู่นานเลยคือบางคำเนี่ยใช้เวลานิดนึงก็พอได้บางคำมันดูกันรวมกันไม่ค่อยได้ ถ้ายิ่ง your one word นี่ยิ่งยากเลยนะเพราะว่ามันจะต้องได้คำเดียวซึ่ง โอ้โหไม่รู้คำไหนอะแต่ว่าผมนั่งทำสองสัปดาห์นะผมจำได้ตอนนั้นเนี่ย ได้ค่อยๆหลุดออกมาทีละคำทีละคำครับ ที่ผมผมหลุดออกมาอันแรกนะคือเรื่องอ่านหนังสือทำวิจัยอะ ผมว่าสองข้อนี้ มันเหมือนสิ่งที่ผมได้เรียนรู้อะที่ผมอ่านหนังสือนี่ที่ผมชอบเนี่ยเพราะผมได้เรียนรู้ทำวิจัยที่ผมรู้สึกตื่นเต้นและสนุกมันเพราะเพราะมันมีอะไรใหม่ๆแบบว้าวขึ้นมาว่าเฮ้ยไอตัวแปรนี้มันส่งผลบวกกับตัวแปรนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือคือ learning คำคำว่า learning มันผุดขึ้นมา ตอนพออีกอีกอีกคู่หนึ่งนะคือจริงๆไม่ต้องเป็นคู่นะมันอาจจะเป็นสามคำสี่คำแล้วมันสะท้อนมาคำนั้นก็ได้นะคือคำคือกิจกรรมเขียนหนังสือกับทำพอดแคสต์ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคนละเรื่องเลยนะเขียนหนังสือก็เขียนไปดิทำพอดแคสต์ก็ทำไปดิ แต่ผมมันมันนั่งตกผลึกว่าผมชอบอะไรกันแน่วะ ปรากฏว่าผมเจอคำว่า sharing คือแบ่งปัน เออใช่ ที่ผมชอบทำพอดแคสต์ที่ผมชอบเขียนหนังสือเนี่ยผมอยากจะแชร์ความรู้ผมนั่นเอง เขียนหนังสือเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้สิ่งที่ผมรู้เนี่ยถูกกระจายออกไปไปยังวงกว้างพอดแคสต์ที่ทำไมทำมันทุกวันเลยอ๋อมันมีโอกาสอย่างอย่างตอนนี้ที่นั่งนั่งพูดอยู่เนี่ยเออมันได้แชร์นี่ว่ะผมเจอคำที่สองคือคำว่า sharing อันที่สามมันเหลือคำกิจกรรมออกกำลังกายที่ผมชอบทำใช้เวลากับครอบครัวมันไปเกี่ยวอะไรอะ คิดไปคิดมาเนี่ยผมเจอคำว่า healthy มันคือสุขภาพดี คือคือมันมีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ออกกำลังกายคือสุขภาพกาย ในขณะที่การไปเดินเล่นกับคุณแม่ตอนเย็นไปหาคุณพ่ออยู่กับภรรยากับลูกๆมันคือสุขภาพจิต เออมันคือคำว่า healthy นี่เอง เพราะฉะนั้นผมเจอคำสามคำผมแล้ว learning sharing แล้วก็ healthy จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องสามนะครับใครเจอสองก็สองใครเจอหนึ่งก็หนึ่งแต่อย่าอย่าให้มันเยอะซะจนกลายเป็นสิบคำยี่สิบคำนะครับเอาให้มันเป็นธีมหลักๆแค่สามคำอย่าให้เกินอย่าให้เกินนะครับคราวนี้เวลาเจอแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า มันใช่ คำสามคำเราลองไปทาบกับสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขดูเลยครับแล้วผมรับประกันว่าสามคำนี้จะต้องมีคำใดคำหนึ่งเนี่ยตอบโจทย์ ผมผมรู้สึกว่าอาชีพการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยผมเนี่ย เป็นอาชีพที่แบบจะเรียกว่าเกือบจะเป็นอาชีพในฝันผมเลย เออแต่มันตอบโจทย์สามข้อนี้ได้เลยนะเพราะว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยต้องเรียนรู้ตลอดเวลา learning ไง แล้วอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยหน้าที่คือแชร์ตลอดเวลาเนาะเรามีโอกาสได้ไปสอนหนังสือให้กับนักศึกษา sharing เลย เราไปบรรยายให้กับองค์กรข้างนอก sharing จะเขียนตำรงตำราแชร์ทั้งนั้นเลยนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีเวลาให้กับครอบครัวเนาะเอ่ออาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่อาชีพที่แบบโอ้โหฉันจะต้องแบบเดินทางทั่วโลก ไม่มีเวลาพักผ่อนจริงๆอาจารย์อาจารย์แบบนั้นก็มีนะซึ่งอาจารย์ไม่ได้ผิดนะแต่ว่ามันไม่ใช่อาชีพที่ผมคือผมไม่ได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่แบบว่าไม่ได้อยู่บ้านเลยอะ แต่ปกติเนี่ยเราจะมีเวลาพอสมควรทีเดียวที่เราจะแบ่งเวลามากับครอบครัวออกกำลังกงออกกำลังกายได้ อ๋อมันอธิบายนี่ว่า อีกมุมนึงนะคุณลองไปดูงานที่คุณเกลียดอะ แล้วลองดูได้ว่ามันไปขัดกับไอ้สามข้อนี้ไหมถ้าขัดเนี่ยแสดงว่าสามข้อนี้มันเป็นตัวตนคุณจริงๆ ผมคิดเลย ผมเคยน่าจะเคยเล่าให้ฟังอยู่แล้วบ้างนะครับว่าผมเคยมีโอกาสได้รับเชิญไปเป็นกรรมการชุดหนึ่งแล้วกันนะเป็นชุดที่แบบโอ้โหต้องเรียกว่า เออถ้าเกิด เป็นท่านอื่นจะคิดว่าแบบโอ้โหมันแล้วผมด้วยนะเป็นชุดที่แบบโอ้โห คนชอบเอางี้ประกาศลง Facebook คนจะมา แสดงความยินดีเอาแบบนี้ก็แล้วกัน แต่แต่ผมทำแล้วผมไม่มีความสุขเลยเพราะว่า สามข้อนี้ไม่ได้เลยฮะ หนึ่งคือคือต้องต้องขอบคุณนะครับคนที่เชิญมาเพราะว่าท่านให้เกียรติผมมากอะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมเชี่ยวชาญเลย เพราะฉะนั้นการเข้าไปเนี่ยผมไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยเพราะว่ามันอยู่คนละคนละคนละแบบอะ ที่สำคัญที่ผมอึดอัดที่สุดคือผมแชร์ไม่ได้ไง เพราะเนื่องจากมันไม่เชี่ยวชาญไงเราจึงไม่สามารถจะไปแชร์ได้ แล้วตอนนั้นเนี่ยไม่ healthy เลยครับเพราะว่าทำงานหนักมาก แบบโหแทบไม่แบบเสาร์อาทิตย์ออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ ทำจนจบนะแต่ว่า นึกออกเลยว่าทำไมทำไมเราถึงไม่ชอบงานนั้น ตอนหลังต้องเตือนตัวเองด้วยว่าอย่าไปรับโดยที่รู้ว่ามันไม่ใช่ตอนนั้นเกรงใจแล้วก็รับไปนะครับก็กลายเป็นกลายเป็นสามคำนะ learning sharing แล้วก็ healthy นะครับ ผมก็อยากกระตุ้นนะให้ทุกคนลองลองทำดูนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ก่อนนะยังมีต่อนะเราไปที่ value และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อผมทิ้งท้ายด้วยคำจะเรียกว่าคำคมก็เขินนะมันเป็นมันเป็นหนังสือผมเองอะที่เขาคนที่ทางสำนักพิมพ์เขาโค้ดขึ้นมานะ แต่น่าจะเป็นประโยชน์คือผมเขียนไว้ว่าถ้ายังไม่รู้ว่าตัวตนเราคืออะไร ก็จะตั้งเป้าหมายแบบสเปะสปะและลงเอยด้วยการล้มเลิกนะครับหาตัวตนเราให้เจอจากการทำ value นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาต่อนะครับแต่ถ้าเกิด ใครอยากอ่านเลยนะครับขี้เกียจจะรอสัปดาห์หน้าก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะ Personal OKR ชีวิตจะสำเร็จตามเป้าหมายถ้าวัดผลได้เป็นระบบที่ผมเขียนเองนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.